BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นเรื่องสั้นจากซีรีส์แดงบอย ที่เน้นเรื่องราวมิตรภาพของเหล่าผองเพื่อนที่จิ้นได้ฟินๆ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบแนววายก็ขอให้ผ่านคลิปนี้ไปก่อนนะคะ คลิปนี้แบรี่จะพาเพื่อนๆไปดูกันว่า ในแต่ละวันจะเกิดเรื่องวุ่นๆอะไรที่โรงเรียนของหนุ่มๆบ้าง ถ้าอยากรู้ก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ วันหนึ่งที่โรงเรียน ในทินหัวหน้าห้อง เฮ้พวกนาย คาบว่างนี้ไปช่วยขนของที่ห้องศิลปะหน่อยสิ อาจารย์เขาวานมาน่ะ ผมก็จะทบทวนแบบฝึกหัดของคาบที่แล้วหน่อยนะครับ ถ้าเสร็จเร็วจะไปช่วยนะ ตอนนี้มือเราไม่ว่างเลยอะครับ อย่าบอกนะว่าไม่ว่างเพราะถือขนมอยู่น่ะ อะถั่วต้ม เออ แล้วนายบอยล่ะ เฮ้อ จะผุกนี้นี่ ช่วยไม่ได้แฮะ คงต้องใช้วิธีนั้นอีกแล้ว นายแดง ผมมีเรื่องจะขอให้ช่วยนะ หึ เฮ้ย ไอเอ ไอคิว ไอบอย ลุก จะพาพวกเราไปไหนหรอครับ ห้องศิลปะ ตามมาให้ไวเลย ครับ เฮ้อ ไม่รู้ใครเป็นหัวหน้าห้องกันแน่เลยฮะ น่าสงสารในทินเขานะคะ ที่ห้องเก็บของ ยังไม่เสร็จอีกหรอไอ้แดง ไอคิวกับไอเอมันกลับห้องไปก่อนนานแล้วนะ อีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึง กล่องสุดท้ายแล้ว ดูเหมือนเองจะเอื้อมไม่ถึงนะ ให้ข้าช่วยไหม เองจะบอกว่าข้าเตี้ยอีกแล้วใช่ไหมวะไอ้บอย เปล่าซะหน่อย ที่ข้าเคยบอกว่าเองเตี้ยน่ะ หมายถึงถ้าเทียบกับพวกข้าแล้วเองน่ะเตี้ยที่สุดในกลุ่ม แต่ไม่ได้หมายความว่าเองเตี้ยไหมวะ ก็ใครจะไปรู้ล่ะ ได้ยินแต่คำว่าเตี้ยว่าเตี้ยบ่อยๆนี่หว่า เหวอ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ให้ข้าช่วยแต่แรกก็เสร็จไปนานแล้วไอ้ดื้อเอ้ย ชิ ข้าไม่สูงอย่างเองบ้างก็ให้มันรู้ไป <laughs> อยากสูงกว่านี้ก็กินหน่อไม้เยอะๆดิ เอ็งเห็นต้นไผ่ไหมล่ะ สูงจะตาย จริงเหรอวะ แล้วต้องกินมากแค่ไหนอะวันละกี่มื้อ และต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเริ่มเห็นผลน่ะ เฮ้ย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  ข้าแค่อำเล่นเฉยๆ นี่เอ็งเชื่อจริงๆเหรอวะ โดเอ้ยอะไรวะ ข้าก็นึกว่าเรื่องจริงซะอีก ก็เคยบอกแล้วไง ว่าอย่าเชื่อที่คนอื่นพูดซะทุกเรื่องน่ะ แล้วแบบนี้ข้าจะละสายตาจากเองได้ยังไง นี่ข้าไม่ใช่เด็กอมมือนะ ที่ข้าวางใจเชื่อง่ายๆก็เพราะเห็นว่าเองเป็นคนพูดไง เออ เออเออข้าผิดเองก็ได้ กลับห้องเรียนกันเถอะ เดี๋ยวก็หมดคาบว่างพอดี อืม ป่านนี้สองคนนั้นไปเก็บของกันถึงดาวอังคารแล้วมั้งครับเนี่ย วันต่อมาที่โรงเรียน หลังจากคิวโดนแดงวิ่งไล่จนสะดุดล้มข้อเท้าพลิก เจ็บมากไหมวะไอ้คิว เจ็บมากเลยครับ เดินแทบไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ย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  เจ็บมากเลยเหรอวะ อดทนหน่อยแล้วกันไอ้คิว อีกนิดก็จะถึงห้องพยาบาลแล้ว จริงๆก็ไม่เจ็บเท่าไรหรอก แต่พอเป็นแบบนี้แดงก็ลืมเรื่องที่เราแหย่ให้โกรธไปเลย ก็คงต้องแกล้งเจ็บไปอีกสักพักเลยนะ หิวจังเลยโว้ย เมื่อไรจะถึงพักกลางวันวะ จะพักแล้วเว้ย อีกห้านาที เฮ้ยไอ้คิว ตอนพักกลางวันอาจารย์เขาจะอยู่ที่ห้องพยาบาลปะวะ ไม่แน่ใจนะครับ เราก็เพิ่งจะเคยเข้าห้องพยาบาลเหมือนกันนี่แหละ งั้นเข้าว่าเรารีบไปกันเถอะ แต่เองเจ็บขาอยู่ งั้นคงต้องใช้วิธีนั้นแล้วล่ะ อะ อย่า อย่าบอกนะว่า ปล่อยเราลงเถอะครับแดง เราไม่เจ็บขาแล้ว ไม่ต้องไปห้องพยาบาลแล้วครับ จะไม่เจ็บได้ไง เมื่อกี้ยังร้องโอดโอยอยู่เลย อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวผ่านหอประชุมนี่ไปก็ถึงห้องพยาบาลแล้ว หอประชุม อย่า อย่างน้อยก็ช่วยวิ่งไปทางที่คนน้อยๆหน่อยเถอะครับ อ้าว เป็นอะไรมาครับนักเรียน มียาลบความจำไหมครับอาจารย์ เอ๊ะ หนึ่งอาทิตย์ต่อมาในคาบเรียนกิจกรรมพิเศษ วันนี้พวกเราจะเรียนเต้นลีลาศกันนะครับทุกคน จับคู่กันถ้าใครเหลือเศษก็มาคู่กับอาจารย์นะ มาคู่กันครับแดง
มาคู่กันครับแดง
หืม ถ้าข้าคู่กับผู้เองคนใดคนหนึ่ง แล้วใครต้องเต้นฝั่งผู้หญิงหรอ ดูจากความสูงก็ต้องเองอยู่แล้วดิ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไงกลายเป็นแบบนี้ไปได้วะ ทำไงได้ล่ะครับ ก็แดงหนีไปจับคู่กับเพื่อนคนอื่นแล้วนี่นะ ส่วนคิวก็ปวดท้องกระทันหันต้องไปห้องพยาบาลนะครับ แล้วคนในห้องที่สูงใกล้เคียงกับผมก็มีแค่นายอะครับบอย คนอื่นไม่มีใครยอมคู่กับผมเลย เขาบอกว่ากลัวปวดคอกันน่ะ งั้นข้าปวดท้องบ้างดีกว่า เฮ้ยอย่าเพิ่งทิ้งกันสิครับ ถ้านายไปผมก็ต้องไปคู่กับอาจารย์สิ ก็ดีแล้วนี่ จะได้เรียนรู้จากคนสอนโดยตรงไง แต่อาจารย์เขาน่าจะสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าๆเองนะครับ งานนี้ได้ปวดคอกันทั้งผมทั้งอาจารย์แน่ๆเลย ไม่สงสารผมก็เห็นใจอาจารย์หน่อยเถอะครับ ชิ เออ ข้าไม่ไปก็ได้ แต่ข้าต้องได้เต้นฝั่งผู้ชายนะ เอ๊ะ แต่ผมสูงกว่าไม่ใช่เหรอครับ ส่วนสูงต่างกันแค่ไม่กี่เซนแบบเองกับข้าน่ะ ใช้เกณฑ์แบบนั้นตัดสินไม่ได้หรอก มันต้องดูว่าใครแรงเยอะกว่ากันสิ เผื่อต้องเต้นท่าแบบนี้ไง เอ๋ ถึงผมจะไม่ได้แรงเยอะเท่าบอย แต่ถ้าแค่ท่าแบบนี้ผมก็ทำได้สบายนะครับ ถ้าไม่เชื่อจะลองให้ผมอุ้มบอยเลยก็ได้นะ เมื่อกี้เองบอกว่าจะอุ้มใครนะ ก็บอยจะได้เชื่อไงครับว่าผมเต้นฝั่งผู้ชายได้นะ ก็บอกว่าข้าจะเต้นฝั่งผู้ชายไง เออ ไม่เข้าไปห้ามหน่อยเหรอครับแดง ปล่อยมันกัดกันไปเถอะ อย่าไปสนใจเลย วันต่อมาที่ห้องสมุดของโรงเรียน มาอยู่นี่จริงๆด้วย อ้าว ไงครับแดง จะพักเที่ยงแล้วนี่นะ มาทำอะไรที่นี่ครับ จำอาทิตย์ก่อนที่เราไปช่วยอาจารย์ขนของที่ห้องศิลปะได้ปะ วันนี้อาจารย์เขาเลยจะเลี้ยงมื้อเที่ยงเป็นการตอบแทนน่ะ เห็นเองไม่ตอบแชทกลุ่มสักที ข้าเลยมาตามเองด้วยตัวเองนี่แหละ อ้อ เวลาอยู่ห้องสมุดผมจะปิดเสียงปิดสั่นไว้นะครับ โทษทีนะ เออเออไม่เป็นไรหรอก เพราะงี้ข้าถึงได้รู้ไงว่าเองอยู่ห้องสมุดน่ะ มา ข้าช่วยเก็บหนังสือ เดี๋ยวไปช้าโดนไอ้คิวแย่งกินหมดพอดี <laughs> ขอบคุณนะครับ จะว่าไปไม่เห็นแดงเซ็ตผมนานแล้วนะครับเนี่ย นึกว่าจะเลิกเซ็ตไปแล้วซะอีก จริงๆเอาผมลงก็น่ารักดีนะครับ ก็เพราะงั้นไงข้าถึงต้องเซ็ตผมทั้งๆที่ขี้เกียจมากนะ เอ๊ะ หมายความว่าไงนะครับ เอ็งเพิ่งมาเข้าโรงเรียนนี้ตอนม.ปลายใช่ไหมล่ะ แต่ข้าอยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่ม.ต้นแล้วล่ะ ตอนช่วงที่เข้ามาเรียนใหม่ๆมีแต่รุ่นพี่มาชมว่าข้าน่ารัก แรกๆข้าก็ยังไม่อะไรหรอก แต่พอโดนชมบ่อยๆข้าก็เริ่มขัดใจ ว่าทำไมไม่มีใครชมข้าว่าหล่อเท่บ้างนะ ข้าก็เลย แดงก็เลยเซ็ตผมเปลี่ยนลุคเพราะอยากจะดูหล่อเท่บ้างสินะครับ อืม แต่บางวันที่ข้าขี้เกียจ หรือตื่นสาย หรือวันไหนมีพละข้าก็จะไม่เซ็ตผมนะ เพราะมันรู้สึกไม่สบายหัวยังไงก็ไม่รู้ตอนที่เหงื่อออกเยอะๆน่ะ อ้อ นั่นสินะ จะว่าไปผมก็ไม่เคยเห็นแดงเซ็ตผมในวันที่มีพละเลยจริงๆ งั้นแสดงว่าช่วงนี้ตื่นสายบ่อยเหรอครับ อืม ช่วงนี้การบ้านมันเยอะมากใช่ไหมล่ะ อย่างเองคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่คนหัวช้าอย่างข้า กว่าจะทำเสร็จแต่ละวิชาก็ดึกมากแล้ว ไม่ตื่นสายสิแปลก อืม ลำบากแย่เลยสินะครับ แล้วจริงๆแดงชอบเซ็ตผมไหมล่ะครับ เออ จริงๆก็ไม่ค่อยชอบหรอก มันยุ่งยากจะตาย แต่หลังจากเซ็ตผมแล้วก็รู้สึกว่ามันเท่ดี ก็เลยพอทนทำได้ต่อไปน่ะ อยากเท่จนยอมทำเรื่องยุ่งยากที่ไม่ชอบเลยสินะครับ ก็คงเป็นงั้นละมั้ง ว่าแต่ เอ็งจะยิ้มอะไรนักหนาวะตั้งแต่เมื่อกี้ละ เรื่องผมของข้ามันตลกมากหรือไง เปล่าหรอกครับ ผมแค่รู้สึกดีใจที่ได้รู้เรื่องของแดงมากขึ้นน่ะ แต่เรื่องนี้บอยก็คงจะรู้มานานแล้วสินะครับ แง่ล่ะ ก็มันนั่นแหละที่เป็นคนแนะนำให้ข้าลองเปลี่ยนทรงผมน่ะ ถึงตอนนั้นมันจะดูเหมือนแนะนำส่งๆเพื่อตัดรำคาญก็เถอะนะ ดีจังเลยนะครับ ที่มีเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็กแบบนั้นน่ะ ผมนี่อดอิจฉาไม่ได้จริงๆ จะมาอิจฉาอะไรเล่า ตอนนี้เองก็เป็นเพื่อนข้าเหมือนกันแล้วไม่ใช่หรือไง ถึงตอนแรกๆข้าจะรู้สึกหมั่นไส้เองอยู่บ้างก็เถอะนะ เอ๋ ผมไปทำอะไรให้หมั่นไส้เหรอครับ ก็ดูเองดิ ทั้งสูง ทั้งเรียนเก่ง ทั้งหน้าตา ดี หืม แล้วมีอะไรอีกไหมครับ มะ มะ ไม่มีแล้วโว้ย แล้วจะเข้ามาใกล้อะไรขนาดนั้นเล่า หูตึงหรือไงวะ อย่าเสียงดังในห้องสมุดสิครับนักเรียน ขอโทษครับอาจารย์ แดงกับเอมาช้าจังเลยนะครับ หิวแล้วอ่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แบรี่ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือ donate ให้แบรี่ที่ปุ่มขอบคุณ หรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ